สวัสดีครับ เรื่องเล่าเรื่องดวงนะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องดวงของคนลัคนาราศีมีนนะครับ เป็นภาพรวมดวงชะตาในช่วงเดือนมิถุนายน สองห้าหกสาม นี้นี่เองนะครับ แต่แต่ อาจารย์ยกให้ราศีมีนเป็นราศีดวงดีอันดับหนึ่งประจำเดือนมิถุนายนนี้เลยนะครับ สาเหตุมาจากอะไร โอ้โหครับ เงินก็มีนะครับ การเงินการทองไหลเข้ามาดีนะครับ มีเสน่ห์ความรักสดชื่นสมหวังนะครับ มีอยู่เรื่องเดียวครับที่อาจารย์จะต้องติงจะต้องเตือนไว้ที่เหลือค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับ เรื่องอะไรไปเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า อาจารย์ขอเริ่มกันเรื่องการเงินก่อนเลยนะครับ เพราะเด่นมากจริงๆในเดือนนี้กับคนมีนนะครับ ในภาพรวมครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยนะครับ ดาวการเงินหลักของท่านเนี่ยก็จะย้ายเข้ามาทับชะตาท่านนั่นหมายถึงอะไรครับ เงินทองเอ้ยไหลเข้ามาซะอย่างนั้นนะฮะ ไหลเข้ามา ดาวเจ้าเรือนลาภะยังเป็นเกษตรถึงจะเดินถอยหลังอยู่ก็ตามนะครับ อยู่ร่วมกับดาวพฤหัสนะฮะ โอ้โห สองส่วนนี้ก็เพียงพอที่จะทำให้เดือนนี้คนมีนมีความสุขสดชื่นสมหวังนะครับ ในเรื่องการเงินการทอง ท่านที่รอเงินอยู่ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะครับ หรือมีสิทธิ์ว่าอยู่ดีๆไม่คาดฝันอะไรนะครับ ได้เงินนะครับ เงินที่รอคอยอยู่ก็ได้ เกณฑ์แบบ ได้เงินแบบไม่คาดฝันก็มี เพราะฉะนั้นรวมไปถึงท่านที่ชอบในการ เสี่ยงโชคด้วยนะครับ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นี่มีสิทธิ์สูงเลยนะครับ มีสิทธิ์สูงเลยอาจารย์จะบอกให้ ก็ไปเลือกดูได้เลยครับ คนดวงดีเนี่ยหยิบอะไรก็ถูกซื้อตามที่เราตั้งใจคิดนะครับ แล้วที่สำคัญช่วงปลายๆเดือนเนี่ยครับ ในเดือนนี้เองด้วยนะครับ ดาวพระเกตเองเนี่ยก็สัมพันธ์อันดีกับลัคนาท่าน เพราะฉะนั้นถ้าท่านฝันอะไรเอาไปซื้อได้เลยนะครับ เอออาจารย์บอกแบบนี้นะครับ มันมีเกณฑ์สูงเหลือเกินครับ ที่คนมีเนี่ยจะใช้เงินใช้จ่ายไป ในการซ่อมแซมบ้านนะฮะ ซ่อมแซมรถ อันนี้อาจารย์เห็นดีด้วยนะครับ เป็นการแก้เคล็ด ไม่เช่นนั้นแล้วท่านก็ยังมีเกณฑ์นี่เองครับที่อาจารย์บอกว่าจุดที่ต้องเตือนนะครับ คือมีเกณฑ์ที่ถ้าขับรถไปก็ระวังอุบัติเหตุนะครับ ท่านอย่าใจร้อนอย่างหงุดหงิดนะครับ เอาเงินไปแก้เคล็ดด้วยการ maintenance รถอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านแบบจุดเล็กๆนะครับ เออ แบบนี้จะดีมากเลยครับ แก้เคล็ดแล้วตังค์ท่านก็จะได้ยังเหลือด้วยนะครับ ถ้ามีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านปรับปรุงบ้านเนี่ย หรือแม้แต่ซื้อบ้านใหม่ เปลี่ยนโยกย้ายที่อยู่นะครับ คนมีนครับ รออีกนิดนึงนะครับ รออีกนิดนึง ให้ดาวมันมาเล็งกันก่อนท่านจะได้ได้บ้านที่ดีรถที่ดีนะครับ ซึ่งก็คือประมาณเดือนหน้า เดือนนี้ลองเลือกเลือกแบบเอาไว้ก่อนนะครับ เลือกเลือกไว้ว่าเราอยากได้อะไรไม่ว่าจะบ้านจะรถนะฮะหรือจะต้องซ่อมแซมอะไรก็อย่างที่อาจารย์บอกครับ อย่าใจร้อนนะครับ ยิ่งต้นเดือนเนี่ย อย่าไปโมโหหงุดหงิดอะไรนะครับ ไม่มีประโยชน์ดาวมันเดินแบบนี้ชะตาท่านดี ไม่เป็นอะไรหรอกครับ ไอ้เรื่องกระจุกกระจิกนะครับ มันเหมือนคนอยากไปกินอาหารอร่อยๆในห้างนะครับ ถ้าเรารู้ล่วงหน้าก่อนว่ารถมันติดเนี่ย เราก็ไม่ค่อยหงุดหงิดหรอกครับทำใจได้นะฮะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้ไปกินของอร่อยๆประมาณนี้เลยนะครับ คนมีน เอาละครับ เรื่องการเงินก็พูดไปเยอะแล้ว มาเรื่องที่เด่นอีกเรื่องนะครับ เรื่องความรักครับ โอ้โห ถ้าตามอาจารย์มาตลอดอาจารย์จะบอกเสมอนะครับ ตอนดวงดีๆเนี่ย ให้เรามันจะดี หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ ก็คือก่อนหน้านั้นเราต้องทำให้มันถูกต้องมาด้วยนะครับ สิ่งที่อาจารย์ต้องเตือนคนมีนคือ ถ้าก่อนหน้านี้นะครับ ใครที่มีกงมีกิ๊กมีอะไรนะครับ มีเกณฑ์มากเลยครับ ที่ต้นเดือนนี้ <laughs> บ้านจะแตกนะครับ ระเบิดลงนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้มีปัญหาเรื่องนั้นน่ะ มันก็อาจจะมีลักษณะที่ว่างอนๆกันบ้างสำหรับคนมีคู่นะครับ นิดนึงนะฮะ แต่มันเป็นเรื่องเล็กๆ แล้วพอกลางเดือนไปเนี่ย โอ้โห หวานสดชื่นครับ นะฮะ ดาวมันเดินดีอ่ะ อาจารย์ก็อยากให้จับมือกันนะ ชวนกันทำอะไรกุ๊กกิ๊กหนุ่งหนิงหนุ่งหนิงไปนะฮะ ชีวิตจะได้มีความสุข คิดดูถ้าทำแบบที่อาจารย์บอกมาเนี่ย เงินก็ดีนะครับ ความรักก็ดี การงานจริงๆคนมีนก็ดีด้วยนะครับ เดี๋ยวอาจารย์จะพูดใน part ถัดไป เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ มันจะไม่มีอะไรมาบั่นทอนเลยนะฮะ ส่วนคนโสดครับ ต้องบอกว่า โอ้โห มีเสน่ห์ มีคนเข้ามาจีบนะครับ อาจารย์บอกว่าคนมีนเนี่ย ในเดือนมิถุนายนเนี่ย ค่อนข้างดีมากเลยนะครับ คนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาให้เลือกนะครับ ถามว่าเลือกได้ไหม อาจารย์ก็บอกเลือกได้นะครับ ไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะมีปัญหาอะไรถัดๆไปในอนาคตนะฮะ แล้วก็ คนที่มีปัญหาอยู่นะครับ อาจจะทะเลาะกันอยู่หรืออย่างที่อาจารย์บอกว่า โดนจับได้ในช่วงต้นเดือนอะไรพวกนี้นะครับ มีกงมีกิ๊กมาเนี่ย เดี๋ยวครึ่งเดือนหลังไปนะครับ ก็ยังเคลียร์กันได้นะครับ ดาวมันยังเดินดีไม่ถึงกับจุดแตกหักระเบิดลงแรงๆนะครับ เออเพราะฉะนั้น การงาน ก็จะเป็นเรื่องสุดท้ายที่อาจารย์จะพูดถึงนะครับ ก็ถือว่าเป็น part ที่ดีของคนมีนอีกเช่นกันนะครับ การงานเนี่ยตอนนี้ก็ถามว่าไปได้นะครับ ไปได้เรื่อยๆนะครับ มีเงินเข้าจากการทำงานนะครับ มีเกณฑ์ที่จะ ได้เข้าสังคมใหม่ๆสำหรับคนที่ตกงานอยู่นะครับ ดูดูแล้ว มีเกณฑ์การเปลี่ยนงานอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคนมีนแต่จะอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถ้าท่านไม่ได้เปลี่ยนงานเนี่ย ท่านก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยนะครับแต่อันนั้นเป็นเรื่องของเดือนถัดไปเดือนนี้ท่านชิลๆสบายๆนะครับ ท่านที่ตกงานอยู่เนี่ยก็ให้หางานเลยครับช่วงครึ่งเดือนหลังไปเป็นช่วงที่สุดยอดมากนะครับ ไม่ว่าท่านจะเข้าสังคมไปไหนมาไหนเนี่ยก็มักจะได้รับการสนับสนุนเอ็นดูเอาใจใส่เป็นอย่างดีครับคนที่ตกงานอยู่หาได้เลยครับครึ่งเดือนหลังไปมีเกณฑ์ได้สูงมากๆนะครับ ท่านที่ทำงานประจำอยู่ก็อย่างที่บอกครับครึ่งเดือนแรกเนี่ย ใจเย็นๆนิดนึงแต่ว่ามันไม่มีปัญหาเลยผู้หลักผู้ใหญ่เองเขาก็ไม่มา มาคอมเมนต์ใส่ท่านนะครับ อาจจะมีบ้างนิดหน่อยแต่ภาพรวมเขาก็ยังโอเคกับท่านถ้าให้เลือกนะสมมติจะเลือกไปวีนใส่ใครเนี่ย <laughs> เขาวีนใส่คนอื่นนะครับเออเขาวีนใส่คนอื่น คนมีนก็ตั้งใจทำงานนะครับสัมพันธภาพในที่ทำงานเนี่ยครึ่งเดือนหลังไปค่อนข้างดีมากนะครับ การเงินก็ดีการงานก็ดีความรักก็ดีนะครับ เตือนอยู่เรื่องเดียวครับอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิด ในช่วงต้นเดือนนะครับมีเกณฑ์เข้าของเสียหายก็จริงนะครับอย่าไปทะเลาะกับคนในครอบครัวนะครับ แค่นั้นเองคนมีนอาจารย์ไม่รู้จะต้องเตือนอะไรมากไปกว่านี้มีแค่นี้จริงๆนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลที่อาจารย์พูดนะครับอาจารย์ขอยกเว้นไว้อยู่ที่ สองเรื่องนะครับ หนึ่ง ผูกดวงมาแล้วปีนี้หรือเสาเดิมดาวเสาเดิมดาวราหูเดิมในชะตานะครับท่านไม่เสียจะเป็นอย่างที่อาจารย์บอกแน่นอนครับ แต่ถ้าเกิดใครที่ปีนี้เสาจรหรือราหูจรเป็นกาลกินีอันนั้นอาจจะตรงข้ามเลยนะครับเช่นท่านอาจจะมีปัญหาภายในบ้าน หนักเลยนะครับในครอบครัวท่านเกณฑ์อุบัติเหตุเนี่ยจากที่อาจารย์บอกเล็กๆน้อยๆก็จะกลายเป็น รุนแรงเลยนะครับ แต่อย่าอย่ากลัวไปนะครับอย่ากลัวเรารู้ก่อนเนี่ยเราก็ป้องกันได้อย่างที่อาจารย์บอกครับลองไปแก้เคล็ดนะครับเอารถไปซ่อมบำรุงนะครับ อะไรประมาณนี้ครับมันก็จะช่วยแก้เคล็ดได้แล้วก็ใจเย็นๆโดยเฉพาะในช่วงต้นเดือน แรงๆหน่อยจะอยู่ช่วงกลางๆเดือนนะครับ อันนั้นคือคนที่เสาเสียราหูเสียนะครับอีกดวงหนึ่งถ้าดาวเสาเสียเนี่ยท่านจะทุกข์ท่านจะมีปัญหาเครียด เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ลาภผลที่ท่านคิดว่าจะได้นะครับก็จะไม่ได้นะฮะ แต่อย่างไรก็ดีนะครับดาวอังคารดาวเจ้าเรือนการเงินหลักของท่านเดินสัมพันธ์กับลัคนาดี คนมีนดาวพฤหัสยังถึงชะตาอยู่นะครับเพราะฉะนั้น ต่อให้ เสาเสียราหูเสียก็ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ร้ายๆเหมือนบางราศีนะครับ เอาละครับคลิปนี้ถ้าฟังแล้วนะครับพอจะเป็นไกด์ไลน์ในชีวิตได้นะครับ ฟังแล้วเพลินๆเป็นเพื่อนได้ก็รบกวนช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์และที่สำคัญก็กดติดตามให้อาจารย์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับโอ้โหอาจารย์ขออีกเรื่องหนึ่งแล้วครับ ท่านที่ทราบเวลาเกิดนะครับ ก็รบกวนนะครับ เข้า search Google ก็ได้ครับ ผูกดวง แล้วลองใส่วันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดเข้าไปซิ ว่า เราเป็นคนลัคนาราศีอะไร อันนั้นคือราศีจริงๆของตัวเองนะครับ ไม่ใช่จากจุดอาทิตย์กำเนิดที่ดูเป็นเดือน ท่านลองคิดดูนะครับ เพื่อนสมัยเรียน เกิดปีเดียวกัน เกิดเดือนเดียวกัน เรียนหนังสือห้องเดียวกันมา ถ้าดูแค่เป็นเดือนเกิดเนี่ย ดวงมันก็ต้องเหมือนกันสิครับ ใช่ไหมฮะ แต่ทำไมบางคนเป็นหมอ เป็นครู ทำไมบางคนชีวิตยังลำบาก ทำไมบางคนเป็นเจ้าของกิจการนะครับ เพราะอย่างที่อาจารย์บอกครับ ดวงใครดวงมันจริงๆนะครับ เอาละครับ อาจารย์ไปก่อนละครับ ขอให้คนมีมีความสุข มีโชคลาภ มีความรักที่ดี มีการงานที่เด่นนะครับ บ๊ายบาย